ยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม สวัสดีครับผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันเป็นประจำกับช่องของปอปาเนาะช่องของปอปาก็เป็นช่อง รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกเนาะประมาณนั้น จาก EP ที่แล้วถ้าใครได้ติดตามดูเนี่ยจะติดตามช่องของปอปาเนี่ยจะรู้ว่าปอปานั้นได้ทำเหรียญ เริ่มทำเหรียญเกี่ยวกับเหรียญซีกเสี้ยวอัดโสรส ชุดซีกเสี้ยวอัดโสรสไปก็ มาทำเหรียญแรกเลยชนิดแรกเลยท่านผู้ชมว่าก็เป็นเหรียญซีกใช่ไหมเหรียญซีกท่านผู้ชมที่ปาปาทำไปเนี่ยอ่ะ เหรียญซีกเขาผลิตมาแค่นี้เองท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญซีกจะไม่มีพระสยามเทวาเหมือน เสี้ยวอัดโสรส เสี้ยวอัดโสรสมีพระสยามเทวานะแต่เหรียญซีกนี้ผลิตมาครั้งเดียว ก็เป็นรูปของ ตาจปลท่านผู้ชมฮะนี่คือด้านหน้านะฮะใครมีเหรียญแบบนี้ดูไว้นะเหรียญซีกท่านผู้ชมฮะอ่ะจปลตาจปล แล้วก็ด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์ดูตรงไหนท่านผู้ชมบางคนไอ้ดูตรงไหนซีกมาดูด้านหลังนะท่านผู้ชมฮะซีก2อันเฟือง1จส1238เนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่อยู่ เจ้าของชุดเลย ใหญ่ที่สุด บอกว่าเป็นเจ้าของชุดว่าใหญ่ที่สุดมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะ นี่ขนาดของเขาถ้าเปรียบเทียบกับพอมาซีกแล้วก็มาเสี้ยววันนี้ปาปาให้มาดูที่ซีกกับเสี้ยวก่อนนะอัดโซรสเดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังเนาะก็คือง่ายว่าไม่ต้องซีเรียสท่านผู้ชมฮะ ปาปามาให้ความรู้ ปาปามาให้ความรู้ถ้าใครมีแล้วอยากขายก็ได้เดี๋ยวปาปาให้ราคาตอนหลังไปนะมาให้ความรู้อ่ะรู้แล้วเนาะว่าเหรียญชุดซีกเสี้ยวอัดโสรส ซีก ผลิตออกมารูปแบบเดียวรูปแบบจปล ช่อชัยพฤกษ์ โอเคไหมฮะอ่ะเหรียญนี้ที่ป้าป้าราคาไปรับซื้อสวยๆแล้วก็สูงสุดก็ประมาณ 400-500 อ่ะท่านผู้ชมป้าปาบอกไว้ก่อนนะว่า เหรียญที่ผ่านใช้งานเนี่ยราคาเขาไม่สูงไม่เชื่อก็ไปดูได้ท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเป็น เหรียญเกรดเนี่ย นะเหรียญสวยๆเหรียญเกรดแล้วที่ผ่านการเกรดเนี่ยราคาก็ โหเป็นสูงท่านผู้ชมอะแต่ต้องเข้าใจเหรียญเกรดนะฮะนะถ้าใครไม่ถือเหรียญเกรดอยู่ก็ต้องเข้าใจราคาซื้อขายกันก็ไม่เกินหลักสิบหลักร้อยโอเคไหมฮะอ่ะถ้าเกรดแล้วเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นซิกเซียวอัดโซรสก็โหท่านผู้ชมฮะก็มีราคากันระดับพันถึง 2-3,000 บาทกันเลยทีเดียวถ้าเป็นเหรียญเกรดนะโอเคเนาะเหรียญเกรดซื้อขายกันระดับโน้นแต่ปาปาก็ไม่ เคยซื้อเหรียญเกรดเข้ามาท่านผู้ชมอะนะโอเคเนาะ พอจบจากเหรียญซีกแล้วนี่ท่านผู้ชมฮะในดูขนาดฮะซีกกับเสี้ยวเนี่ยเขาจะมีความใหญ่แตกต่างกันอ่ะปาปามาให้ความรู้บอกก่อนนะดูให้จบนะถ้าใครอยากดูราคาเหรียญ อ่ะเดี๋ยววันนี้พระเอกก็จะเป็นเหรียญเสี้ยวท่านผู้ชมฮะเนี่ยก็เป็นรูปแบบเดียวกันด้านหน้าเป็นรูปจปลท่านผู้ชมฮะรูปจปล เนี่ยรูปจปรแบบนี้นะอ่ะโอเควางอย่างนี้เนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเสี้ยวรองจากเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวนั้นผลิตออกมา2แบบท่านผู้ชมฮะมี2แบบก็มีแบบของตาจปร ช่อชัยพฤกษ์แบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเอาดูด้านหน้ากันก่อนเนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ถ้าตาจปรช่อชัยพฤกษ์รูปแบบแรก ของเหรียญ เสี้ยวท่านผู้ชมฮะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยเขาผลิตมา2รูปแบบแบบนี้นะ แบบนี้ก็เป็นตาพระบรมรูป แบบนี้จะเรียกกันเต็มๆว่า ตราจปร ช่อชัยพฤกษ์อะไรประมาณนั้นแต่สำหรับ พอรูปแบบที่2นี้ก็เป็น พระบรมรูปตราพระสยามเทวาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเรื่องหัวกลับเรื่องหัวตรงเดี๋ยวป้าปามาให้ข้อมูลทีหลังดีกว่าเนาะถ้างั้นจะสับสนท่านผู้ชมฮะป้าปาอยากจะนำหลายๆชนิดราคารวมทั้งซีกเสี้ยวอสรสมาคลิปเดียวเลยแต่ว่าป้าปาเริ่มที่จะมาให้ความรู้ จริงๆจะได้ไม่งงท่านผู้ชมฮะต้องใส่ใจดูนิดนึงเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือชนิดราคาเหรียญเสี้ยวเหรียญทองแดงเสี้ยวตาจปรช่อชัยพฤกษ์ เหรียญทองแดงเสี้ยวพระบรมรูปตาพระสยามเทวา โอเคเนาะ ด้านหน้าจะเป็นสำหรับพระสยามเทวาก็จะเป็นด้านหน้าเป็น รูปของพ่อหลวงรัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะอ่ะอันนี้ยังคมชัดอยู่เห็นไหมตัวหนังสืออ่ะ จุฬาลงกรณ์ปลท่านผู้ชมฮะ พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามสมัยนั้นรุ่นนั้นยังเรียกเจ้ากรุงสยามเลยป่ะแต่ว่าไม่เหมือนปัจจุบันวันนี้เนาะอ่ะโอเคนะเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นพระตาพระสยามเทวานะท่านผู้ชมฮะ อ่ะดูเข้าใจแล้วเนาะว่าเหรียญเสี้ยวท่านผู้ชมฮะชนิดราคาเสี้ยวทองแดงเนี่ยมี2รูปแบบ2รูปแบบ เอาง่ายๆเลย ถ้าเป็นเหรียญผ่านเกรดแล้วเนี่ยยังไงราคาก็หลักพัน ราคาก็หลักพันอาจจะ แล้วแต่เกรดนะท่านผู้ชมฮะแล้วแต่เหรียญสวยนะไม่ใช่ว่าเกรดแล้วเนี่ยราคาจะต้องไปแตะหลักสูงสุด 3,000 เสมอท่านผู้ชมฮะอยู่ที่ MS เขาด้วยปาปาก็ไม่ค่อยเก่งตรงนั้นนะแต่ว่าอันนี้พูดถึงนะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเกรดแล้วเนี่ยต้องได้แบบโอ้โหไปเห็นตรงเขาเกรดไว้ในรูปภาพ 3,000 4,000 ไม่ใช่ตรงนั้นหมดนะฮะนะจะเป็น MS เหรียญสวย ที่สุดไม่สวยที่สุดนะอะไรประมาณนั้น MS ต่ำลงราคาการเกรดก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเท่ากันหมดท่านผู้ชมฮะก็มี 2,500 2,000 นี้ยกตัวอย่างนะฮะท่านผู้ชมฮะมี 1,000 1,500 อะไรประมาณนั้นเพราะราคาเหรียญไม่เกรดปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะคราวนี้เราพูดถึงเหรียญราคาไม่เกรดของเหรียญเสี้ยวกันเนาะคลิปนี้ดูเหรียญเสี้ยวท่านผู้ชมฮะมาให้ความรู้มีไม่ขายก็ไม่เป็นไรเท่ากับว่าปามาทำคลิปให้ความรู้ก็แล้วกันโอเคเนาะอ่ะหนึ่งเลยท่านผู้ชมฮะ เหรียญ ทองแดงเสี้ยว ตาจปลช่อชัยพฤกษ์รูปแบบแรกเหรียญทองแดง "เสี้ยว" พระบรมรูปรัชกาลที่5ด้านหลังพระสยามเทวาแบบนี้ผลิตมา2รูปแบบ แต่ถ้าจะมาพูดถึงจอสอแล้วก็รอสอด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผู้ชมฮะอันนี้ก็จะเป็น เอาพูดถึงทางด้านราคาก่อนดีกว่าเนาะ หลายคนคงอยากฟังทางด้านราคา ท่านผู้ชมฮะถ้าหากรูปแบบสวย ยังใหม่ๆอยู่เนี่ยยังมองเห็นภาพคมชัดไร้ร่องรอยกันเลยเนี่ยเหรียญหนึ่งก็จะอยู่กันที่หลักร้อยนะจะเป็นก็ดูความสวยงามนะ ทางเราก็อาจจะประเมินให้เหรียญละ100 200อะไรก็ว่ากันไปเพราะราคาขายออกจริงๆท่านผู้ชมมาทั้งช่องขายออกนี่ปาว่า ไม่ก็อยู่ที่หลักร้อยท่านผู้ชมฮะนะอยู่ที่หลักร้อยหรือทั้งนั้นทั้งนี้ทางช่องจะขายได้สูงกว่านั้นนอกจากว่าจะมีนักสะสมเนี่ย เขา <coughs> ต้องการจริงๆแล้วก็จะสนนราคามาเหมือนก็ขายกันหลังไมค์ก็มีท่านผู้ชมฮะนะโอเคแต่ทางช่องจะรับซื้อเกินราคาความมาตรฐานเป็นจริงก็ไม่ได้เอาง่ายๆเลยว่า เหรียญซีกไม่ว่าจะเป็นตาจปลช่อชัยพฤกษ์หรือว่าพระสยามเทวาถ้าหากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วท่านผู้ชมฮะเนี่ยดูรูปแบบนะ เนาะถ้ารูปแบบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะ เนี่ยนะ ถ้ามองไม่เห็นตัวเลขตัวหนังสือเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะไม่รู้ว่าอะไรแน่นะพระสยามเทวานี่เป็นของชนิดเท่าไหร่แน่ท่านผู้ชมฮะเพราะตัวบอกชนิดราคาเนี่ยเหรียญเขาจะหายไปใช่ไหมฮะนะหรือเห็นจางๆแบบเนี้ยนะเห็นจางๆแบบนี้ตัวเลขจางๆเอ๊ะรอสออะไรกันแน่เนี่ยไม่รู้ชัดเจนใช่ไหมฮะ เหรียญนึงก็จะอยู่กันที่ 30-40 บาท นะ 30-40 บาทเนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะเราเห็นกันไม่ค่อยชัดเจนเห็นไหมแล้วก็มีคราบเนาะตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะการซื้อขายเหรียญเนี่ยทางช่องก็จะดูตามสภาพผิวนะสำหรับช่องประปานี้แน่ชัดประกาศชัดเจนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่ารับซื้อเหรียญตามสภาพผิวประมาณนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะอยู่กันที่30 บาทอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเดี๋ยวปาเปรียบเทียบให้ดูขึ้นมาเรื่อยเนาะ ถ้าอย่างเนี้ยท่านผู้ชมฮะปาก็จะช่วยดูเห็นไหมฮะตรงเนี้ยเขาก็จะเก่าเหมือนกันนั่นแหละนะมีสนิมเกาะเหมือนกันเห็นไหมฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเลวร้ายจนเกินไป ถ้า <coughs> อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเราเห็นเลขหนึ่งชัดเจนเห็นเลขเสี้ยวชัดเจนเห็นตัวหนังสือ <laughs> เห็นตัวหนังสือชัดเจนเนี่ยน่าจะเห็นชัดเจนกว่าเหรียญนี้เห็นไหม แล้วก็เห็นไหม รอสองล่างเนี่ยก็ทบจะเห็นชัดเจนกว่า109ตรงเนี้ย ก็1อะไร108ใช่ไหม <laughs> ขนาดปลายังมองไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยเขามีความชัดเจนกับการลายลักษณ์อักษรนะความคมชัดเนี่ยอย่างนี้ก็อาจจะเป็น40 บาทบ้างบางทีตัวหนังสือชัดอย่างเดียวก็ต้องดู รายละเอียดของด้านหน้าด้านหลังด้วยท่านผู้ชมฮะบางทีเราอาจจะเนี่ยดูนะ ฉะนั้นก็ให้ดูเป็นความรู้เนาะอย่างนี้ก็อาจจะมีราคาเพิ่มมาจากนี้30 บาทอย่างนี้ก็อาจจะเป็น40 บาท35 บาทบางทีเราก็ ถ้าเรา ดูรายละเอียดพอเราก็ต้องดูให้รอบท่านผู้ชมสำหรับเจ้าของช่องอย่างปอปานึกออกไหมฮะ เนาะ แล้วก็ยังไงดีปอปาจะยกเหรียญให้เปรียบเทียบเหรียญเดียวเลยเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะผ่านการใช้งานมากท่านผู้ชมอายุไม่ใช่น้อยปีเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นทำไมเหรียญสวยราคาจึงสูงท่านผู้ชมฮะนะ ทำไมเหรียญเกรดราคาจึงสูงอ่ะเพราะว่าเหรียญเกรดนั้นถูกเก็บสะสมมาจากนักสะสมเดิมๆรุ่นต่อรุ่นมาไงนะเขาเก็บไว้เขาก็อาจจะมีเหรียญที่ค่อนข้างสวยแล้วเขาก็อาจจะส่งเกรดแล้วเขาก็ได้ราคาระดับ 2,000 3,000 1,000 1,500 2,500 อะไรประมาณนั้นแต่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็เหมือนชนิดราคาอื่นนะท่านผู้ชมนะ ชนิดราคาอื่นนั่นแหละถ้าไม่ผ่านการใช้งานยกตัวอย่างเหรียญ10,000ผ่านการใช้งานแล้วเหรียญก็เหลือ 9,000 8,000 7,000 ถ้าแย่สุดๆถ้าพูดภาษานักสะสมถ้าเป็นเหรียญเน่าราคาก็แทบจะไม่ถึงหลักพันอะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะอ่ะฉะนั้นวันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ "เสี้ยว"ท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์นะ ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์อ่ะเนี่ยแล้วก็ ตาพระบรมรูปพระสยามเทวาเรียกกันว่าพระบรมรูปนะบรมรูปตาพระสยามเทวาที่ปาปาก็เรียกข้ามๆไปท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานก็ถ้ายังเห็นตัวหนังสือคมชัดนะถ้าตัวหนังสืออ่านไม่ออกไม่รู้ว่ารอสอจอสออะไรเนี่ย เหรียญนั้นก็อาจจะขายไม่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอย่าคิดว่าเป็นเหรียญเก่าโบราณนะจะขายได้ทุกเหรียญนะฮะบางทีทางเราก็จะบอกว่าซื้อขายกันไม่ได้เพราะว่าเห็นแต่รูปพระสยามเทวาใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไม่เห็นตัวหนังสือทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยแล้วก็ไม่เห็นจอสอรอสอเนี่ยเราไม่รู้จะนำเสนอ FC เจ้านักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันยังไงโอเคเนาะ แต่ถามว่าน่าเก็บสะสมไหมท่านผู้ชมปาปาบอกเลยนะฮะว่าน่าเก็บสะสม ถ้ายิ่งเก็บครบชุดได้นะเดี๋ยวปาปา จะถ้าได้มาครบชุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวปาปาจะมาวางให้หมดเลยว่าครบชุดเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ไม่ใช่น้อยเลยแล้วถ้าใครมีความสามารถเก็บครบชุดได้ แจ่มมากหรือใครที่อยากได้เก็บไปเก็บครบชุดก็สามารถติดต่อช่องของปาปาติดตามรับชมคลิปไปก่อนเดี๋ยวปาปากำลังจะก็ง่ายๆมาให้ความรู้แล้วก็มาประกาศรับซื้อนั่นแหละใครพอใจในราคานี้ลองไปสืบเสาะ ราคากันก่อนนะถ้าช่องของปาปารับซื้อไม่ต่ำจนเกินไปก็ว่ากันไปนะอย่างนี้ก็ประมาณ ถ้ามองเห็นอยู่ท่านผู้ชมก็จะประมาณ30บาทถ้าไม่เห็นตัวหนังสือตัวเลขเราก็ขายไม่ได้ถ้าเห็นพอลางๆก็อาจจะ30บาท25บาทนะถ้าเห็นความคมชัดขึ้นมาท่านผู้ชมฮะนะก็อาจจะเป็น40บาทอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ แต่ถ้าหากว่าสวยสุดจริงๆเนี่ยนะ ราคาก็หลักร้อยถึงได้300ก็ว่ากันไป200 300เนาะเพราะราคาขายออกตามช่องทางต่างๆเนี่ยเขาตั้งขายมาก็ไม่เกิน โอ้โหท่านผู้ชมอะ400 500ฉะนั้นปาปารับซื้อเข้ามาก็จะอยู่กันที่หลักร้อยต้นๆกว่าๆเพราะปาปาก็ต้องไปทำการขายออกอีกใช่ไหมฮะถ้าปาปาขายแพงกว่า ถ้าปาปาขายแพงกว่า ช่องทาง ทั่วไปหรือตามหนังสือที่ประเมินไว้เนี่ยปาปาขายออกไม่ได้หรอกฮะนั่นเป็นราคาที่ เขาขายออกแล้วฉะนั้นปาปาก็ต้องรับซื้อต่ำกว่าราคาตามช่องทางต่างๆนึกออกไหมฮะเนาะอ่ะก็คำนวณกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เหรียญนี้สวยท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยเหรียญนี้เอาเหรียญนี้เนาะเหรียญเสี้ยวนี่แหละเขายังสวยอยู่นะ แต่ถ้าขอบยังสวยๆเลยท่านผู้ชมลายลักษณ์อักษรยังคมชัดแล้วก็เป็นเดิมๆไม่ผ่านการล้างมาเนี่ยนะ หน้าหลังเขาไม่มีสนิมเกาะอย่างนี้ก็อาจจะขายแต่เสียดายเขาขอบบิ่นเห็นไหมฮะเนาะ อย่างนี้ก็อาจจะขายได้กันเป็นร้อยเหมือนกันท่านผู้ชมฮะนะปอป๋าก็อนุโลมกันบ้างเล็กน้อยตามขอบตามอะไรนะแต่ไม่ใช่ยับเยินมาเลยปอป๋าดูกลางเหรียญด้วยทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังท่านผู้ชมฮะโอเคนะเนี่ยเขายังเหรียญถือว่าสวยนะฮะนะสวยแบบเดิมๆไงนะลายลักษณ์อักษรคมชัดโอเคเนาะท่านผู้ชมครับคลิปนี้ปอป๋ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ ถึงเหรียญเสี้ยวแล้วนะฮะแรกเลยปอป๋าทำเหรียญซีกไปใช่ไหมสวยๆนี่ราคาสูงสุดก็ประมาณ500จำไว้นะท่านผู้ชมฮะเหรียญตระกูลเนี้ยซีกเสี้ยวอัดโสรสเนี่ยถ้าผ่านเกรดแล้วจะอยู่กันที่ 1,500 2,000 ถึง 3,000 บาทอันนั้นเขาเกรดนะฮะแต่ว่า เหรียญเกรดก็ต้องจับไปไว้ที่หนึ่ง นะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานตามสภาพโอเคนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือเหรียญทองแดงฮะนี่คือรุ่นแรกใหญ่ที่สุด <laughs> ซีกแล้วก็มาเสี้ยวต่อไปติดตามท่านผู้ชมฮะอัดท้ายที่สุดไปจบที่โสรสพอจบ ทุกชนิดราคาแล้วเดี๋ยวป้าป๋าก็น่าจะ หากนักสมส่งเหรียญมาครบชุดตรงไหนเดี๋ยวป้าป๋าจะมาทำให้ดูนะมาทำให้ดูใครที่อยากได้เก็บเป็นครบชุดก็ลองติดต่อติดตามช่องของป้าป๋าไว้ แล้วก็ลองติดต่อมานะเพราะครบชุดเนี่ยท่านผู้ชมฮะหลาย รอสอมากเลยนะถ้ายิ่งเป็นเหรียญเสี้ยวแล้วเนี่ยเท่าที่ป้าป๋า หาข้อมูลเนี่ยผลิต ทั้งจสจุลศักราชเนี่ยก็3จุลศักราชแล้วถ้าเป็นลอสอเหรียญ ท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นจุลศักราชนะรุ่นเนี่ยนะ ช่อชัยพฤกษ์เนี่ยเป็นจุลศักราชไม่มีรอสอนะฮะ ไม่มีรอสอพอมาเป็น พระสยามเทวาเนี่ยจะเป็นทั้งจอสอต่อเนื่องมาจาก ช่อชัยพฤกษ์นะ อันนี้ผลิตออกมา3จส แล้วอันนี้ก็ผลิตมาอีก2จสต่อเนื่องมาเสร็จปั๊บก็มาถึงพศท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมี2จสหลังจากนั้นก็จะเป็นลส ลำพัง ท่านผู้ชมฮะ <laughs> พระสยามเทวาเนี่ย2จส แล้วก็อีก1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8ลสท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วก็คือเหรียญชนิดราคาเสี้ยวเนี่ยมีผลิตออกมามากกว่าใครเพื่อนเลยท่านผู้ชมฮะนะผลิตมากกว่าเดี๋ยวป้าก็จะมารวบรวมให้ครบแล้วก็มารวบรวมว่า ซีกเสี้ยวอโสรสอันไหนผลิตมากกว่าเขา ชนิดไหนผลิตมากกว่าใครเพื่อนเดี๋ยวป้าก็จะมาทำตอนนี้มาทำแค่ตระกูลของเหรียญไปก่อนเนาะอันนี้วันนี้เราเดินก้าวมาถึงเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวท่านผู้ชมฮะแรกเลยเป็นเหรียญซีกนะต่อมาเป็นเหรียญเสี้ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปให้ความรู้ก็จะเป็นเหรียญอัด รองที่สุดก็จะเป็นเหรียญโสรสดูกันแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะมาให้ความรู้ตรงนี้กันก่อนผ่านการใช้งานท่านผู้ชมมาซื้อกันตามสภาพเนาะอ่ะบอกไว้ก่อนเลยเนาะว่าเหรียญตระกูลนี้ท่านผู้ชมมาชนิดราคาเหล่านี้ราคาซื้อขายกันที่หลัก10ถึงหลักร้อยเท่านั้นเองก็ถ้าไม่เชื่อป๋าป๋าเรียงสงสัยยังไงก็ไปหาตรวจดูได้ท่านผู้ชมฮะนะนี่ป๋าป๋าก็นำเหรียญ ข้อมูลการผ่านเกรดมาแล้วอยู่กันที่หลัก นึกออกไหมฮะหลักพันโอเคเนาะอ่ะซื้อขายกันตอนนี้ใครที่มีนะอยากส่งขายหากมีเก็บไว้เยอะๆหรือว่า คิดว่าจะเลิกสะสมแล้วก็ติดต่อช่องของป๋าป๋ามานะเนี่ยชนิดราคาเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวป๋าป๋าแยกให้ซื้อตามสภาพเนาะถ้าสภาพสวยขึ้นมาเรื่อยๆเก่าแล้วก็สวยขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นป๋าป๋าให้ราคาสูงขึ้น นะซื้อกันตามสภาพไปก็ยังไม่เห็นช่องไหนพื้นที่ตรงไหนเขามาทำเป็นการซื้อขายถาวรท่านผู้ชมอะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะทำยากแล้วราคาไม่สูงนะ ฉะนั้นการที่ช่องทางทั่วไปเขาทำถูกแล้วท่านผู้ชมมาเขาจะประกาศรับซื้อแล้วก็ขายเหรียญราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนตรงนั้นจะส่งผลให้ทางช่องเนี่ยไป ได้เร็วท่านผู้ชมมาแต่ป๋าป๋านั้นตั้งใจจะมาอยู่กับเหรียญ เหมือนตัวเนี้ยนะมาให้ความรู้กันก่อนถ้าใครอยากขายก็ส่งมาหรือใครอยากซื้อต่อจากช่องของป๋าป๋าก็ลองไลน์เข้ามาอยากได้จอสอนั้นรอสอนี้อยากได้ชนิดราคาซีกเสี้ยวอัดโสรสอะไรก็ว่ามาโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็แบ่งปันกันตามสภาพ อ่ะจบละคลิปนี้ เป็นไงท่านผู้ชมคลิปนี้ป๋าป๋ามาให้ความรู้นะมาให้ความรู้ดูจบแล้วใครคิดว่าอยากส่งขายก็ ส่งได้นะติดต่อมาทางไลน์เราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละติดต่อมาโอเคเนาะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันคลิปนี้ผมป๋าป๋าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ